พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีภายหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติจากการพัฒนาทางเลือกสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาทางเลือกเพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลกณอุทยานหลวงราชพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานราชพฤกษ์ทรงเปิดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนและหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Hats on Hill ห่มเขาด้วยเงาไม้ใต้ร่มพระบารมี ห้าสิบห้า ปีโครงการหลวงเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิตลอดจนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีรวมทั้งเพื่อเผยแพร่ผลสำเร็จการดำเนินงานในโอกาสนี้ ห้าสิบห้า ปีมูลนิธิ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงสื่อผสมแสงสีเสียงประกอบเพลงชุดลำเนาห่มเขาด้วยเงาไม้ใต้ร่มพระบารมี ห้าสิบห้า ปีโครงการหลวงเป็นการแสดงที่ถ่ายทอดเรื่องราวของโครงการหลวงซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยชาวเขาเพื่อมนุษยธรรมและสืบสานมาจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยร้อยเรียงเรื่องราวผ่านบทเพลงจากคณะนักร้องประสานเสียงเยาวชนและประชาชนจิตอาสาร่วมกับวงดนตรีจิตอาสาพระราชทานจำนวน สองร้อยยี่สิบ คนประกอบการฉายภาพประวัติศาสตร์และการแสดงแสงสีเสียงบนฉากเขาจำลองประกอบด้วยองค์ที่หนึ่งปฐมบทรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณองค์ที่สองพระมหากรุณาแก้ปัญหาวิกฤตฝิ่นองค์ที่สามภารกิจโครงการหลวงและองค์ที่สี่สืบสานพระราชปณิธานเพื่อประโยชน์สุขของชาวเขาชาวเราชาวโลก จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุมชนอยู่ดีมีสุขสิ่งแวดล้อมยั่งยืน จำลองให้เห็นถึงการพัฒนาพื้นที่โครงการหลวงทั้งด้านผลสัมฤทธิ์เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม วิถีชีวิตของชนเผ่า ระบบเกษตรที่ดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการจำลองโรงเรือนระบบน้ำ พร้อมจัดแสดงพันธุ์พืชโดดเด่นที่สร้างรายได้ ภายในงานมีการจำหน่ายผลิตผลและผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงกว่า แปดร้อย รายการอาทิข้าวเกรียบมันเทศญี่ปุ่นผสมคีนัว เต้าหู้ปลาผสมเคล แมคคาเดเมียอบรสต้มยำ ครีมบำรุงผิวรอบดวงตาสูตรฟักข้าว ผลิตภัณฑ์จากเส้นใยกัญชง รวมทั้งมีมุมทดสอบผลิตผลใหม่ที่อยู่ระหว่างการวิจัยอาทิ แตงกวามินิบอล และพริกหวานรับประทานสด ให้ผู้เข้าชมงานได้ทดลองชิมและให้ความคิดเห็น เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาพันธุ์และส่งเสริมแก่เกษตรกรตลอดจนมีการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ที่ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ จากร้านครัวโครงการหลวง และร้านสวัสดิการในพื้นที่โครงการหลวงกว่า เก้าสิบ เมนู รวมทั้งกิจกรรมสันทนาการการแสดงของเยาวชน กิจกรรมศิลปะการวาดภาพด้วยสีน้ำ และกิจกรรมการประดิษฐ์ของที่ระลึกโดยวันนี้มีราษฎรที่ได้รับประโยชน์จากการพัฒนาโครงการหลวง และราษฎรชาวไทยภูเขาชนเผ่าต่างๆ อาทิ ปกากยอ ม้ง ลาหู ไทยลื้อ อาคา และดาราอัง ที่มาจากพื้นที่สถานีเกษตรหลวง ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง และโครงการขยายผลแบบโครงการหลวงในจังหวัดต่างๆ ทางภาคเหนือ พร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดประจำชนเผ่า มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่และภริยา ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกก่อนจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา โดยมีข้าราชการและประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในโอกาสวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งตรงกับวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านนายทองลุนศรีสุริประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเวียงจันทร์ในโอกาสวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพระนามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานประเทศทั้งเพื่อสันติสุขและความรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลาวเป็นที่น่าชื่นชมยินดีที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้ทำหน้าที่ประธานอาเซียนได้อย่างเต็มภาคภูมิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นการแสดงบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนความร่วมมือความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศสมาชิกนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและสันติภาพในประชาคมอาเซียนรวมทั้งประชาคมโลกด้วย ประเทศไทยตระหนักถึงความสำคัญของมิตรภาพอันแน่นแฟ้นและความร่วมมือหลากหลายด้านที่ดำเนินมาอย่างยาวนานกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งกำลังก้าวสู่การเฉลิมฉลองวาระครบ เจ็ดสิบห้า ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและลาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ท่านมั่นใจได้ว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงช่วยเหลือเกื้อกูลกันและร่วมกันพัฒนาความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบอาเซียนไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวรวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะการสาธารณสุขและการเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งระหว่างกันให้เจริญรุดหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในโอกาสวันชาติของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งตรงกับวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชคมูฮัมหมัดบินซาอิด อานยาน ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กรุงอาบูดาบี ในโอกาสวันชาติของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หม่อมฉันมีความยินดีที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สืบไป เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าประเทศไทยและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต่างได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างกันนับแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีมาร่วมสี่ทศวรรษเราตระหนักถึงบทบาทของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่นับวันยิ่งเพิ่มพูนในการเสริมสร้างสันติภาพทั้งในระดับภูมิภาคและอื่นๆในโลกอีกทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ยังได้กระชับความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศต่างๆในประชาคมอาเซียนให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจหม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อบรรลุเป้าหมายของความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ได้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนพลังงานและการสาธารณสุขอันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขและความผาสุกร่มเย็นร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารกีฬาหนึ่งมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประจำปีการศึกษา สอง พันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สองโดยวันนี้มีบัณฑิตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะศิลปกรรมศาสตร์วิทยาลัยนานาชาติเพื่อศึกษาความยั่งยืนคณะเศรษฐศาสตร์วิทยาลัยโพธิวิชาลัยคณะทันตแพทยศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์คณะเทคโนโลยีนวัตกรรมผลิตภัณฑ์การเกษตรคณะวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวเชิงนิเวศวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และคณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคมเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสาม คน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้เพื่อสังคมในการผลิตและพัฒนาบุคคลที่มีคุณภาพและคุณธรรมสร้างสรรค์งานวิจัยและนวัตกรรมที่มีคุณภาพมีประโยชน์อย่างยั่งยืนทั้งในระดับชาติและนานาชาติมีการบริการวิชาการด้วยจิตสำนึกและรับผิดชอบต่อสังคมพร้อมกับศึกษาวิเคราะห์และทำนุบำรุงวัฒนธรรมและศิลปะตลอดจนพัฒนาระบบบริหารที่มีคุณภาพและธรรมาภิบาล เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยพระราชทานประกาศนียบัตรกำกับพัดกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งแด่พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปประกาศนียบัตรกำกับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งแก่ผู้บริจาคเงินผู้บริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิตผู้ช่วยเหลืองานสภากาชาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัดรวมทั้งผู้บริจาคโลหิตครบหนึ่งร้อยครั้งจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนและพระราชทานประกาศนียบัตรชมเชยแก่ผู้ช่วยเหลือผู้ซึ่งตกอยู่ในเขตอันตรายถึงเสียชีวิตได้ให้รอดพ้นจากอันตรายผู้ซึ่งมีเมตตากรุณาแก่เพื่อนมนุษย์จำนวนห้าคนและประกาศนียบัตรกำกับเข็มสมาชิกกิตติมศักดิ์แก่ทายาทผู้บริจาคดวงตาและอวัยวะจำนวนสามสิบห้าคนและมีหน่วยงานภาคเอกชนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลเพื่อสมทบทุนสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ
นางสาวอรปรียา อาชวกุล
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกุญแจรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่จำนวนหนึ่งคันและกุญแจรถตู้จำนวนหนึ่งคันและพระราชทานกุญแจรถดังกล่าวแก่ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรการแต่งตั้งประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดแก่ผู้ราชการจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกียรติบัตรการแต่งตั้งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแก่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศนียบัตรขอบคุณและสรรเสริญแก่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและมีคณะบุคคลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลเพื่อสนับสนุนการก่อสร้างภาคบริการโลหิตแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมทบโครงการจัดทำลิ้นหัวใจและโครงการจัดทำหมอนรองกระดูกหัวเข่าของศูนย์รับบริจาคอวัยวะ ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยห้าสิบห้า ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีระเบียบวาระอาทิรายงานความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทย รายงานการดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการ กลุ่มบริการทางการแพทย์สภากาชาดไทย สำนักงานจัดหารายได้ เสนอการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดทศมราชา เจ็ดสิบสอง พรรษา ถวายพระพร ณ สวนลุมพินี และแพลตฟอร์มออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เรดครอส ดอท โอ อาร์ จี ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยปีนี้ยังคงขอความร่วมมือเดินทางโดยรถสาธารณะและใช้ถุงผ้า
องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์อุทกภัยร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อรับทราบถึงปัญหาและให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนโอกาสนี้ได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการช่วยเหลือให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วมีประสิทธิภาพและไม่ให้เกิดซ้ำเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติโดยเร็ว จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถุงไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชณ ศาลาประชาคมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอเป็นตัวแทนรับมอบเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรต่อไป พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ต่อจากนั้นลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยตำบลมะม่วงสองต้นอำเภอเมืองจำนวนห้าครอบครัวทั้งนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชเกิดฝนตกหนักเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาประกอบกับพื้นที่ด้านทิศตะวันตกภูมิประเทศเป็นภูเขามีสภาพป่าที่สมบูรณ์และเป็นต้นน้ำจึงทำให้เกิดน้ำฝนสะสมน้ำไหลหลากล้นตลิ่งและท่วมขังทำให้บ้านเรือนราษฎรสิ่งสาธารณประโยชน์พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบใน สิบหก อำเภอ แปดสิบเก้า ตำบล หกร้อยยี่สิบแปด หมู่บ้านเสียชีวิตหนึ่งคนซึ่งจังหวัดได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้วในบางพื้นที่เหลือในพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มต่ำยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่
องคมนตรีร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติและบรรยายในหัวข้อเส้นทางของโครงการหลวง ห้าสิบห้า ปีสู่อนาคต ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติจากการพัฒนาทางเลือกมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาทางเลือกเพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลกโดยองคมนตรีได้เป็นผู้แทนของมูลนิธิบรรยายในหัวข้อเส้นทางของโครงการหลวง ห้าสิบห้า ปีสู่อนาคตซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและทรงทราบถึงปัญหาของราษฎรชาวไทยภูเขาที่ยากจนขาดโอกาสเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานมีถางป่าทำไร่เลื่อนลอยการปลูกข้าวไร่เพื่อดำรงชีพปลูกพืชเสพติดเพื่อใช้ในครัวเรือนและขายเป็นรายได้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการหลวงในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมพระราชทานหลักการและแนวทางดำเนินงานการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนโดยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพัฒนาด้วยความเข้าใจเข้าถึงตามขั้นตอนจากการวิจัยส่งเสริมและการตลาดพืชเมืองหนาวให้เข้ามาทดแทนฝิ่นพร้อมกับการจัดการพื้นที่เพาะปลูกตามหลักวิชาการและพัฒนาสังคมควบคู่กับการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติเปลี่ยนพื้นที่ภูเขาหัวโล้นเป็นพื้นที่กลับคืนความอุดมสมบูรณ์จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดงานโครงการหลวงทำให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขเกิดประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทยและประเทศชาติโดยรวม
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีรับมอบข้าวสารและเงินโดยเสด็จพระราชกุศล ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานในพิธีรับมอบข้าวสารในโครงการสภาเกษตรกรแห่งชาติและสภาเกษตรกรจังหวัดร่วมใจพักถวายความจงรักภักดีน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวสารเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยขอรับการสนับสนุนข้าวสาร เจ็ดสิบสาม ตันจากสมาชิกภาคีเครือข่ายและเกษตรกรเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้รวมถึงสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์จากนั้นเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลและสิ่งของบริจาคจากมูลนิธิพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยรวมทั้งนายถวิลจงใจรักบริจาคชุดใหม่ประชุมไร้สายพร้อมเครื่องควบคุมการประชุมสำหรับใช้ในกิจกรรมต่างๆของมูลนิธิ
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิและลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาโดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store นอกจากนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หกถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด